สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้ทุกคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ตำสะไบนางนะครับ โอ้ฮ้อนเอาขนาด ตำสะไบนางสิเผ็ดๆจักหน่อยกรุบๆใส่กับบรรยากาศฮ้อนๆนี่โอ้ยมันสิเข้ากันบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ไปนำกันละงางนะครับกับ หมากมะระมะแก้มนำนะครับผักชีเนี่ยสลัดนำผักกาดพร้อมนะครับบักถั่วจากสวน อยู่ข้างกระต๊อบคือเก่านะครับมื้อนี้ฮ้อนแฮงฮ้อนหลายนะครับมา บ่หลายยายห่างพี่น้องแซ่บๆนำกันกับบ่าวท้าวใส่กระเทียมโทน เอามา กรุบๆนำจักหน่อย อืม มาแซ่บๆนำบ่าวท้าวครับ มือยุบลงเลย <laughs> มือยุบบวงสวดไปนำ อืม ฮ้อนแบบ ขนาดว่าอยู่ข้าง กระต๊อบ คิดว่ามันสิเย็นเด้พี่น้อง บ่เย็นปานใด ขึ้นเทิงกระต๊อบบ่ได้มันมืด <laughs> อืม กรุบๆดีขนาด <laughs> แบบว่ากรุบๆดีครับ อืม อืม ซดเอาดอก มันได้ซดน้ำนำ อืม <coughs> ห่วย <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง <laughs> อืม กลางๆเลย เผ็ดพอดีครับมื้อนี้ ว่าอืมตื่นนะเว้ย ตื่นหยังพี่น้องเสียงลม พัดกกอ้อย หมกถั่วนี่ <coughs> ใหม่ๆจากสวนเลยพี่น้อง แบบว่า <coughs> กรอบๆหวานๆ อืม คือไอดีครับ เพิ่นว่า คันอยากให้คนหันมาสนใจเพิ่นว่าย่างไปคนหลายๆแล้วก็ไอ <coughs> คนสิหันมาสนใจทันทีว่าซั่นหัว แม่นบ่น้อ <coughs> โอ้ย อืมอืม เป็นอ่อง อืม ตอนใหญ่แท้บัด เฮ็ดเองตอนใหญ่เอง กินเองเอา เอาเบิ่ง อืม สะไบนางก็กรอบ <coughs> อืม คักแต่บัดนี้ นี่แหละคันได้สมัครแล้ว สมัครไปเลย อืมนั่น พี่น้องไปซื้อ เอาแบบหนาๆเด้อพี่น้องอันบางๆเวลาเรามาลวก มันสิเป็นแบบ แผ่นบางๆแล้วมันสิบ่มีกรุบมีกรึบเลย ซาบ่าวท้าวดอกว่า อืมอืม แซ่บ โอ้ย หลุดมือนะ ดึงขึ้นมาดีดเข้าตาเลยเนาะ <laughs> อืม อืมขอขออภัยครับพี่น้อง อืม มึง ตัวหนาๆเลย แห้งคือแบบกรุบกรุบแห้ง เสียยึก <coughs> เสียยึกแต่บาดแรกพี่น้องมันไอ บ่แม่นดอกลงหัวข้อ อืม หนาหนา หนาแซ่บๆ <laughs> อืม แซ่บพี่น้อง สะไบนาง ตัวนี้ โลละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท มื้อนี้บ่าวท้าวซื้อมาสองร้อย อืม อืม มันบ่คือม้วนใส่เนาะ หมุนม้วนใส่เลย อืม สะไบนางก็กรอบ มะระก็กรอบ มีแต่แนว แต่แนวกรอบๆใส่กันครับ กินไปกินมาว่า ว่าบ่เผ็ดเด้ <laughs> มา เทิงฮ้อน เทิงฮ้อนเทิง สิเผ็ดๆจักหน่อย <coughs> แม่นมาโลด อิหยังมาวะติ <laughs> น้ำหูน้ำตา น้ำหูน้ำตาน้ำดัง อืม กึบกึบดีขนาด อืม แห้งฮ้อนไปเลย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง คือว่าพัดลมมาเปิดดิ เปิดแล้วมันสิเป็นเสียงฟูฟูฟูตัวพี่น้อง เอาอดเอาอยู่นะ <laughs> เผ็ดอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ย คักคัก เผ็ดเผ็ดจุดจวดโอ้ยบ่เบิดเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาละ ผักก็บ่บ่ปานใดนะครับโอ้ บรรยากาศร้อนร้อนครับมื้อนี้ร้อนอยู่ใต้กับ ใต้ห่มกระต๊อบนี่ล่ะเพราะว่าแดดอยู่ทางนี้ส่องลงมาทางนี้ กระต๊อบนี่ฮะแต่เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเอามาส่ง นะครับ สี่พันห้า บ่าวท้าวว่ามันแน่นดีนะครับเอ้า เรียบร้อยนะครับตำสะไบนางเผ็ดๆจวดๆกับบรรยากาศที่ร้อนๆจังหน่อยเข้ากันละงางเลยบัดนี้ <laughs> เออ เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้นะครับฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ